สุไหงอุเป คือชื่อเมืองเก่าของอำเภอทุ่งหว้าจังหวัดสตูล เป็นภาษามลายู สุไหงหมายถึงคลอง อุเป คือกาบต้นหมาก รวมกันแปลว่าคลองกาบหมาก สมัยก่อนเมืองแห่งนี้เคยพลุกพล่านด้วยเรือสินค้า เป็นเมืองท่าค้าขายที่สำคัญ สินค้าส่งออกหลักก็คือพริกไทย คลองสุไหงอุเปเชื่อมต่อกับทะเล ลักษณะเมืองเป็นที่ราบลุ่มและเนินเขา เหมาะกับการเพาะปลูก จึงมีการอพยพโยกย้ายมาตั้งถิ่นฐานที่ทุ่งหว้า จนยุคหนึ่งกลายเป็นเมืองใหญ่ พลเมืองที่มีทั้งคนพื้นเมืองเดิม และกลุ่มที่อพยพเข้ามา โดยกลุ่มคนที่มีบทบาทสำคัญต่อเศรษฐกิจคือชาวจีนจากปีนัง ชาวปีนังเห็นว่าเมืองทุ่งหว้าเหมาะกับการค้าขาย ภูมิประเทศเหมาะแก่การเพาะปลูกพริกไทย จึงโยกย้ายมาสร้างบ้านเรือนและค้าขาย จนครั้งหนึ่งมีคำเรียกเมืองทุ่งหว้าว่าเป็นเมืองปีนังน้อย
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อำเภอทุ่งหว้าเป็นอำเภอเล็กๆในจังหวัดสตูล มีผู้คนหลากหลายศาสนาและวัฒนธรรม ผู้คนอยู่ด้วยความรักสามัคคี มีความผูกพันกันดุจญาติพี่น้อง ไม่ว่าศาสนาพุทธ คริสต์ หรืออิสลาม ร่องรอยทางประวัติศาสตร์ที่ยังคงหลงเหลือคืออาคารทรงชิโนโปรตุเกส บริเวณตัวเมืองทุ่งหว้า และลูกหลานชาวจีนยังคงสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีของชาวจีนบรรพบุรุษไว้ ประเพณีที่จัดต่อเนื่องกันทุกปีคือประเพณีไหว้ผีโบซึ่งเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในประเทศไทย
นะครับเราอยู่นะครับที่โต๊ะเสวนาเราจะเดี๋ยวมาถามนะครับท่านผู้รู้นะครับเกี่ยวกับการทำประเพณีไหว้ผี
คำว่าผีโบนี้ถ้านิยามสมัยโบราณไปหน่อยก็คงหมายความว่า ผีไม่มีญาติ ผีเร่ร่อนผีพเนจร ทีนี้ ถ้าจะหมายถึงจริงๆเนี่ยหมายถึงผี ทั้ง ผู้ดีและก็ผู้ร้าย ที่ไม่มีญาติอาจจะเป็นคนจีนทะเลโพ้น ที่เดินทางมาประเทศไทย แล้วในขณะเดินทางนั้นเนี่ยเรือมาล่มกลางทาง หรือว่ามาประกอบอาชีพอยู่ที่นี่แล้วมาตายแล้วญาติอะไรก็ไม่มีหายกลับไปก็กลับกันไปหมด ก็กลายเป็นผีไม่มีญาติขึ้นมา คือมีหลักเกณฑ์อยู่ว่าอย่างนี้ หลังจากไหว้สารทจีน ซึ่ง เป็นวัน15 ค่ำ นับจากนั้นมาอีก10 วัน ก็จะเป็นวันกำหนดวันไหว้ ผีโบ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ มีเพียงวันเดียวเท่านั้นครับ วันเสาร์หน้าเนี่ยเป็นวันสิ้นเดือน เป็นวันสิ้นเดือน7ของเดือนจีน ถือว่าวันนั้นเป็นวันปิดประตูโลก เป็นวันสิ้นสุดที่ปล่อยให้ผีเหล่านี้ออกมาท่องเที่ยวเนี่ยกลับไปสู่แดนยมโลกตามเดิมถือว่าเป็นวันปิดครับผม
นะครับเรามาอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลทุ่งหว้านะครับตอนเช้าเวลา 8 นาฬิกานะครับน้องๆนะโรงเรียนอนุบาลทุ่งหว้านะครับก็จะเริ่มพิธีในการเดินนะครับไปสู่ลานพิธีนะครับที่บริเวณหน้าตลาดครับ
กระดาษเงินกระดาษทองหมายถึงถ้าเผาไปแล้วจะทำให้คนที่ตายไปแล้วได้มีเงินใช้ในภพหน้าครับ แล้วก็เสื้อผ้ากระดาษนะครับจะทำให้คนในปรโลกและภพหน้าได้ ใส่เสื้อผ้าอย่างมีความสุขครับก็ขนมเค้กนะครับหมายถึงขนมขึ้นนะครับจะทำให้มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับค้าขายดีเฮงๆรวยๆนะครับแล้วก็เครื่องไหว้นะครับมีธูปมีเทียนและประทัด หมายถึงทำให้คนมีความสุขความสนุกความเจริญครับปัดเป่าสิ่งที่ชั่วร้ายได้ครับ
เสียงกลองได้ดังขึ้นแล้วนะครับแสดงว่า พิธีนะครับในการเดินขบวนพาเซ่นไหว้ไปที่บริเวณหน้าลานพิธีนะครับ ก็จะเริ่มขึ้นแล้วครับ
เป็นสีแยกนะครับ เพื่อจะเอาเครื่องเซ่นไหว้ไปไหว้ผีที่ไร้ญาตินะครับ หรือผีที่น่าสงสารนะครับ เรียกว่าผีหมู่นะครับ จนเรียกว่าหอเฮียตี ความหมายว่าหลังสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ มีคนจีนมาที่นี่ แล้วก็มีคนตายเยอะ พอเดือนค่ำคนจีนจะไม่ให้ลูกหลานออกไปข้างนอกบ้านตอนกลางคืน เพราะว่าจะมีผีร้ายมาทำร้ายแล้วก็เข้าสิงครับ
ตอนนี้นะครับขบวนของน้องๆนะครับกำลังใกล้จะถึงนะครับลานพิธีที่ตลาดสดแล้วนะครับ
ผีโบมาจากคำว่าผีหมู่ ชาวใต้เมื่อออกเสียงจะกลายเป็นผีโหม และกลายเป็นผีโบในที่สุด การไหว้ผีโบคือการไหว้ผีไม่มีญาติในช่วงศาสตร์จีน 15 ค่ำเดือน 7 ชาวจีนมีความเชื่อว่ายมโลกจะเปิดประตูวิญญาณกลับมาหาญาติพี่น้อง จึงจัดของเซ่นไหว้ไว้ให้ เพื่อไม่ให้ประเพณีอันดีงามนี้ถูกลืมเลือนไปจากท้องถิ่น เทศบาลตำบลทุ่งหว้าจึงร่วมมือกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูลและหน่วยงานราชการต่างๆ ร่วมกันส่งเสริมอนุรักษ์ฟื้นฟูโดยเน้นไปที่เด็กและเยาวชนเป็นอันดับแรก เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของประเพณีท้องถิ่น และได้เข้าใจสาระสำคัญของประเพณีไทยอย่างถ่องแท้ ความร่วมมือร่วมใจนี้ถูกถ่ายทอดมายังลูกหลานชาวไทยเชื้อสายจีน แม้กระทั่งเด็กๆและเยาวชนก็ยังได้ร่วมในประเพณีนี้ด้วย
นี้เกือบความบรรพบุรุษ
ตอนนี้นะครับผมอยู่กับ
สมัยนั้นนะ
น้องๆนะครับ ชาวทุ่งว่านะครับ
จึงประดานจึงกลายเป็นพี่ดี
น้องครับไม่ทราบว่าความรู้สึกวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ไม่มีญาติไปด้วยกันต่างๆที่เป็นพี่ผู้ดี
รู้สึกดีครับที่จะได้มาทำ
ทีนี้
ที่ผีไม่มีญาติครับหรือผีน่าสงสาร
เมื่อคิดร่วงวันว่าคิด
ครับนะฮะนี่ก็เป็นความรู้สึกของน้องๆนะครับที่ได้เข้าร่วมนะครับกิจกรรมไหว้ผีโบในครั้งนี้นะครับ
ไม่เหมือนบรรพบุรุษ บรรพบุรุษของใครของมัน เรียกถือได้ แต่ไอ้นี่เรียกถือไม่ได้
พิธีขั้นตอนต่างๆมากมายแม้จะดูเคร่งครัดแต่ก็ยังเห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของเด็กๆชาวทุ่งหว้า และแขกผู้มาเยือนทุกคนที่สุขใจในการทำบุญ และหวังว่าหน่วยงานต่างๆ เด็กๆ เยาวชน และชาวทุ่งหว้าทุกคน คงจะร่วมกันส่งเสริม ฟื้นฟู และสืบทอดประเพณีอันดีงาม จากบรรพบุรุษให้คงอยู่ตลอดไป
你喜欢给这活动什么？
我喜欢这个活动啊，看到小孩子在跳舞，很好。
Thank you.
Good night, Thailand.
Hello. Where do you come from?
I come from Uganda.
Africa. Do you like the show?
Yes, I like the show because it's my first experience to see such a show. But like Thailand.